ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2565 นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานมหกรรมสุขภาพสัตว์และโภชนาการอาหารสัตว์แห่งเอเชีย 2022 โดยมีนายชยานนท์ กิตยาชเวงอุปนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยและนายจิรัตน์ อิสรางกูล ณ อยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TLAB กล่าวสนับสนุนการจัดงานระหว่างวันที่ 7-9 กันยายน 2565 ณ ห9 และ 10 Impact เมืองทองธานีเมื่อวันที่ 7 กันยายนวานนี้ เมื่อวันที่ 7 กันยายนเวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายคณีทิพย์บุญยเกตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการรวมกลุ่มพื้นที่ในการจัดการมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มที่ 4 ซึ่งคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดเพชรบูรณ์เห็นชอบให้มีการรวมกลุ่มพื้นที่ในการจัดการมูลฝอย วันนี้ 7 กันยายน นายอรรถการ ตฤษณารังสี นายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 5 คณะกรรมการสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 5 และทีมผู้บริหารสถาบันได้หารือแนวทางการทำงานกิจกรรมต่างๆที่เกิดประโยชน์ต่อสถาบันและเตรียมประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 5 เพื่อก้าวสู่ยุค 5G ด้วยวิดีทัศน์ 9D การจัดการเรียนการสอนของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 5 เน้นรูปแบบทวิภาคีผู้เรียนได้ฝึกอาชีพลงมือปฏิบัติจริงมีรายได้ระหว่างเรียนภายหลังจบการศึกษามีรายได้ดีสามารถประกอบอาชีพได้มีความมั่นคงในชีวิต ดร.อดิศักดิ์แจ้งกมลกุลชัยประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการดร.ทวีศักดิ์บรรลือศิลป์กรรมการคุณจิราพันธ์ปาวรัตน์กรรมการและผู้จัดการฝ่ายการตลาดขายปลีกคุณชัชวาลหงเจริญไทยผู้จัดการส่วนปฏิบัติการน้ำมันคุณวรธรรมตั้งอิทธิพลากรรองประธานบริษัท Exxon Mobil Exploration and Production Korat Inc. และคุณโชคชัยคุณวาสีผู้บริหารสถานีบริการน้ำมันเอสโซ CSK Service มอบเงินสนับสนุนจำนวน 300,000 บาทให้แก่แพทย์หญิงอภิสราธรรมรงวรางกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลและคณะพยาบาลโรงพยาบาลอุบลรัตน์เพื่อจัดซื้อเตียงขนย้ายผู้ป่วยปรับระดับได้ที่ผ่านมา 7 กันยายน จากผลการศึกษา Digital Life Record ของเทเลนอร์เอเชียพบว่าผู้คนทั่วเอเชียเชื่อว่าพลังของการเชื่อมต่อจากมือถือช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ให้ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน และสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นมากขึ้น ในวาระครบ 25 ปีของเทเลนอร์ในเอเชีย ได้ทำการวิจัยโดยสำรวจผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือกว่า 8,000 รายใน 8 ประเทศ ในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การสำรวจเผยให้เห็นถึงความตระหนักในประโยชน์ของชีวิต ซึ่งการเชื่อมต่อมือถือช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และมอบความสะดวกสบายทำให้ผู้คนมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจดิจิทัลได้ง่ายขึ้น
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456